ผมถามเป็นความรู้หน่อยครับ ปีปีหนึ่งรวมมัทฉะรวมชาทุกประเภทแล้ว Synova ใช้ใบชาประมาณกี่กิโลครับ
จริงๆเราทำกันได้เป็นร้อยตันนะ
หนึ่งตันทำได้ สามหมื่นแก้วร้อยตันก็สามล้านแก้ว คาเฟ่อเมซอนขายได้วันละ สองแสน สามแสนแก้วเราก็ว้าว แต่พอมันอยู่ในฐานะโรงงานการผลิตอ่ะมันคือเบื้องหลังของแบรนด์กาแฟทั้งประเทศไทย ถ้าตีเป็นเครื่องดื่มที่ Synova ทำปีหนึ่งก็หลักร้อยล้านแก้วได้เลยครับ
พี่นาม วันนี้เรามาหามาบุกโรงงาน แต่ก่อนบุกโรงงาน มีขนมมาให้กินก่อน
กินเลยได้ปะ
ขนมปังสังขยาอ่ะกินก่อน เป็นไงรสชาติ
เฮ้ยอร่อย
ที่ให้กินไม่ได้บอกว่ากูทำเอง
อ้าว
แต่อยากจะถามว่าปกติแล้วเวลาเราทำขนมอย่างตัวสังขยา ในมุมคนผลิตอะมันทำยากขนาดไหนทำให้เป็น
โหยากยิ่งเยอะๆก็ยิ่งลำบาก
อืม
แล้วก็มีไข่มีค่อยๆนึ่งให้มันแบบเซตตัวขึ้นมาอาจจะมีครีมมีนู่นมีนี่ที่ต้องผสมเข้าไป
เราเคยคุยกับคนที่เขาร้านทำร้านขนมปังสังขยา เขาบอกว่าปัญหาจริงๆอ่ะมันคืออายุวัตถุดิบหรือ shelf life
เพราะว่ามันใช้จากวัตถุดิบสดไงถ้าเก็บไว้สักพักเนี่ยมันก็จะเริ่มเสีย
หมายถึงว่าต่อให้เราแช่ตู้เย็นมันก็ไม่ได้หมายความว่าจะอยู่ได้ยาว
เสียอยู่ดี เสียอยู่ดีวันสองวันก็ไปแล้วเผลอๆอาจจะแบบครึ่งวันก็ไปแล้วถ้าถ้าอากาศร้อน
ฟังมาถึงตรงนี้ทุกคนคงงงว่าเอ๊ะจะพามาดูโรงงานขนมปังสังขยาเหรอ ไม่ใช่ ผมพาพี่นามมาดูโรงงาน เขาชื่อบริษัท Synova ความน่าสนใจอ่ะไม่ได้อยู่ที่ตัวโรงงานอย่างเดียว เจ้าของอ่ะเขาจบหมอ
ๆเป็นหมอทำเครื่องดื่ม
เขาเป็นหมอ แต่เขามาเจอ passion ตัวเองตอนเรียนจบหมอแล้ว
อ่า
ว่าฉันไม่ได้อยากเป็นหมอ เขาเลยลงลึกจัดๆเลย จนปัจจุบันเนี่ยเขาไม่ได้อยู่แค่เฉพาะในประเทศ เขาขยายไปต่างประเทศด้วย แล้วก็เครื่องดื่มบริษัทในตลาดหลักทรัพย์ chain ร้านกาแฟอะไรทั้งหลายอ่ะเขาอยู่เบื้องหลังทั้งหมดเลย
เฮ้ยเจ๋ง
เดี๋ยวไปดูกันดีกว่า พี่มาปางครับ จากคุณหมอผันตัวมาทำขนมทำอะไรพวกนี้ได้ยังไงครับ
เริ่มต้นเลยเป็นธุรกิจแบบ business model คือเป็นที่ปรึกษาเลยให้กับร้านอาหาร ร้านกาแฟ พวกเชนอะไรเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจากคุณหมอไปเป็นที่ปรึกษาเรื่องเครื่องดื่มขนมมันคนละทางกันเลย
เป็น passion เนาะที่เรามีความใฝ่ฝันจะได้ไปอยู่ในแบบร้านกาแฟอะไรเงี้ย ก็เลยไปเรียนต่อเป็นเป็นเชฟขนมหวาน เป็น patisserie chef พอเราเรียนเสร็จเรารู้สึกว่าเราอยากรู้ลึกกว่านั้น เราก็เลยเรียนเป็น food science พอเราเรียนสองด้านนี้เรารู้สึกว่าเราชอบมากๆ ก็เลยเปิดร้านอาหารไทย
อ๋อ
เปิดร้านอาหารไทยแต่ปรากฏว่าขนมขายดีกว่าอาหาร ตอนนั้นก็เหมือนกับรับ job freelance เป็น อาร์ แอนด์ ดี ด้วยคิดสูตร แล้วก็เปิดร้านอาหารด้วย แต่ร้านอาหารคือเหนื่อยเนาะแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยมาสายคิดสูตรเนี่ยท่าจะดี
ณ ณ วันนี้ line product ของ Synova มีกี่ category ครับ
เราแบ่งเป็นเครื่องดื่มกับ เบเกอรี่ค่ะ ซึ่งกลุ่มเครื่องดื่มจริงๆเป็นส่วนหลักของเราเลยนะ แต่คนจะรู้จักเราในส่วนของเบเกอรี่ค่อนข้างเยอะ เพราะว่าเครื่องดื่มอ่ะคือเบื้องหลังมากๆ เป็นแบบแนวซินเดอเรลล่าเบื้องหลังเลยแหละ
ซึ่งซึ่งวันนี้เราอยู่ที่โรงงานเครื่องดื่มของทาง Synova ถูกไหมครับ มีลายอะไรบ้างคร่าวๆ
ที่ตรงนี้ก็จะเป็น line premix เป็นหลักนะคะ
Premix คืออะไรเผื่อพี่ๆทุกคนที่ดูอยู่เขาอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจคำว่า Premix
มันคือผงเครื่องดื่มที่คิดมาเป็นอย่างดีแล้วว่าอร่อย แล้วก็ใช้งานง่าย เติมน้ำ เติมนม หรือเติมของเหลว แล้วก็อร่อยเลย
ผมผมว่าหนึ่งคำถามที่พี่มะปางมักจะเจอแน่นอนคือจะการันตีได้ยังไงว่าสูตรที่เราทำกับ Synova มันไม่ตกไปถึงคนอื่น หรือคุณไม่ไปทำแบรนด์คุณเอง
อันนี้คือจรรยาบรรณวิชาชีพนี้เลยอะคนที่เขาเป็นแบบ customize อะหรือคนที่เขาเป็น โอ อี เอ็ม อะอันเนี้ยเราแบบเซ็นกันเลยว่าของพี่คนเดียวนะ
ผมเสริมพี่ต่ออย่างนี้ ถ้าสมมติว่าแบรนด์หนึ่งแบรนด์เนี่ยแม้ว่าจะเป็นแบรนด์ใหญ่ก็ตามนะ แบรนด์หนึ่งแบรนด์จะทำเนี่ยเขาอาจจะมี อาร์ แอนด์ ดี ห้า คนช่วยกันทำเครื่องดื่มขึ้นมาชนิดหนึ่งปัญหาคือ
อืม
ห้า คนเนี่ยเขาอาจจะมีน้ำปลาให้เลือกอยู่แค่ สอง ชนิด
อืม
ไม่ยี่ห้อ A ก็ยี่ห้อ B แต่อย่างอย่างใน industry ที่ทำ อาร์ แอนด์ ดี แบบเนี้ยเขามีน้ำปลาให้เลือก ห้าสิบ ชนิด
อ่า เข้าใจละ แค่เปลี่ยนหนึ่งตัวรสชาติยังไงก็ไม่มีทางเหมือนกัน แล้วมันจะ customize ได้แบบที่เขาต้องการได้ละเอียดมากยิ่งขึ้น
ใช่
นอกจากที่นี่ที่ทำ premix แล้วเนี่ย Synova มีลายอื่นอีกไหมครับที่เป็นเครื่องดื่ม
เครื่องดื่มใช่ไหมคะ ก็จะมีกลุ่มเครื่องดื่มที่เป็นเขาเรียกว่า concentrate เป็นน้ำผลไม้เข้มข้น แล้วก็พวกซอสที่ไม่ใช่ผลไม้ด้วย อันนึกภาพก็อย่างแบบว่ามะยงชิดอยู่ในขวดพร้อมใช้มะม่วงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พอเราพูดถึงเรื่องนี้น้องๆเขาก็เตรียมเตรียมจะหยิบเอาเข้ามา
ใช่แล้วจะชวนชิม
มันเป็นแบบ concentrate เลยอะมันรู้สึกว่าเหมือนเป็นน้ำฝรั่งสดๆ
เฮ้ยอร่อย
อันนี้เหมือนจะทำแบบข้าวเหนียวมะม่วงนิดนึงเนาะ
อืม
แล้วเรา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 ไปหาพวกวัตถุดิบมาจากไหนครับ
จริงๆเราทำงานร่วมกับเกษตรกรหลายหลายรูปแบบมาก ลูกค้าบางคนก็จะมีเหมือนกับมีไร่มามีสวนมา แล้วบอกอยากให้ทำงานกับสวนนี้ เราก็เอาไป ไอ คิว เอฟ ให้ แล้วก็เอามาทำ
อยากไปขอดูโรงงานแล้วครับ ถ้าเราเห็นเครื่องดื่มขนาดนี้อยากรู้ว่ากระบวนการการผลิตเป็นยังไง
ได้เลยค่ะ แต่วันนี้เราจะไปดูเป็นเครื่องดื่มผงนะคะ เป็น premix
ตื่นเต้นแล้วครับ เดี๋ยวลองไปดูข้างล่างกัน
ได้เลย
ขอบคุณ
เลยค่ะ
ได้
นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ เหมือนอย่างเช่นทุกทีครับ เรียบร้อยแล้ว เราก็กลายเป็นไอ้โม่ง
เข้าโรงงานครับ
พี่นามพี่ปาง ผมต่อครับ มองจากขนาดตัวก็น่าจะพอรู้
พอจะแยกออก
<laughs> โอเค ตอนนี้เราอยู่ตรงไหนครับ
ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ในโรงงาน Premix ค่ะพี่ต่อ แล้วเดี๋ยวเราจะไปเข้าไปดูกันว่ามีกระบวนการยังไงบ้างอ่าตอนนี้
โอเค ไปกันเลยดีกว่า
โอเคค่ะ
ในส่วนของตัวพื้นที่การรับวัตถุดิบนะคะจัดเก็บวัตถุดิบของเราทั้งหมดโซนห้องนี้นะคะก็จะเก็บวัตถุดิบอะค่ะรับเข้ามามีการตรวจสอบคุณภาพตามกระบวนการทุกอย่างนะคะตามระบบโรงงานก็จะแยกโซนจัดเก็บเป็น
ครับ
allergen กับ non-allergen ตามระบบของที่เราได้รับรองนะคะเสร็จแล้วพอรับเข้ามาแล้วเราก็จะเข้ามาสู่ห้องชั่งวัตถุดิบ
โอเค ครับ
ค่ะโดยห้องชั่งวัตถุดิบเนี่ยเราก็จะแบ่งออกแยกออกเป็นอีกว่าเป็นห้อง allergen กับ non-allergen ซึ่งเป็นส่วนที่เรื่องเกี่ยวกับว่าเป็นการสารประกอบภูมิแพ้เนาะเพื่อให้ผู้บริโภคสามารถเลือกได้ว่าเราแพ้อะไรแล้วไม่ควรทานอะไร
อ่ะอันนี้ก็จะเป็นเครื่องที่ใช้ผสมนะคะใช้ผสม
มันมันคือเครื่องดื่มอะไรครับอันนี้
อันนี้เป็นมัทฉะลาเต้ซึ่งเป็นสินค้าขายดีมากๆเออ
โอ้ กินกินมาแล้วกินมาแล้ว
เฮ้ยนี่ขนาดใส่หน้ากากสองชั้นนะ
กินมาแล้ว มัทฉะลาเต้เนี่ยต้นทางวัตถุดิบเราก็ต้องเป็นผงมัทฉะจริงๆมา
มีผงมัทฉะจริงๆ อย่างของเราเราก็ใช้จากชิซูโอกะญี่ปุ่นอ่าแล้วเราก็มาทำสูตรเป็นลาเต้ให้แบบว่าคุณเติมแต่น้ำหรือเติมแต่นม
เครื่องหนึ่งทำสูตรหนึ่งเสร็จล้างเครื่องใหม่รอบหนึ่งอย่างนี้เหรอครับ
ใช่ใช่แล้วค่ะ
โอ
อ่
งั้น batch หนึ่ง
้
า
มันจะค่อนข้างใหญ่อะก็คือหลายร้อยกิโลอย่างเงี้ยก็อาจจะมี เอ็ม โอ คิว สักสี่ร้อยกิโลต่อครั้งอะไรเงี้ยเป็นขั้นต่ำอย่างน้อยที่แบบจะทำให้เครื่องมันหมุนได้อะไรเงี้ยนะคะ
เอ็มโอคิว คืออะไรครับอธิบายพี่นาม
minimum
พี่พี่น้ำช่วยไหม
จริงๆคือ minimum order quantity ครับก็คือว่าหนึ่งครั้งเนี่ยในการผลิตเนี่ยขั้นต่ำที่สุดควรจะเท่าไหร่ซึ่งมันจะมีหลายองค์ประกอบด้วยกันเนาะเช่นใบกวนใบพัดเอยของหม้อหนึ่งหนึ่งหม้อเนี่ยมันต่ำอยู่ที่เท่าไหร่นั่นคือน้อยที่สุดที่ทำได้อันที่สองคือ
อืม
economy of scale คือบางทีเนี่ยสมมติผลิตเนี่ยอาจจะผลิตได้ร้อยกิโลนะหนึ่งชั่วโมงเสร็จละแต่ต้อง
อืม
เออ
ล้างเครื่องอีกไม่สี่ชั่วโมงแปลว่าต้นทุน
ใช่ ความคุ้มค่าในการจัดการอะไรอย่างเงี้ยอืม
ต้นทุนก็คือห้าชั่วโมงไม่ใช่ไม่ใช่แค่เวลาผลิตหนึ่งชั่วโมงเขาต้องรวมเวลาล้างเครื่องไปด้วยอย่างอย่างหม้อนี้ล้างประมาณกี่นาที
อันนี้ก็น่าจะมีเกือบแบบเกือบหนึ่งชั่วโมงเลยค่ะแล้วก็แบบว่าก่อนที่จะล้างอะไรต่างๆเนี่ยเขาต้องแบบว่าให้แน่ใจว่าเดี๋ยวพออันต่อมามันจะไม่มีกลิ่นรสสีปนเปื้อนไปใช
contaminate ครับปนเปื้อนเข้าไป
่
ขั้นตอนของการทดสอบสีของตัวสินค้าค่ะเพื่อที่จะได้ดูว่าสีของสินค้าเป็นไปตามมาตรฐานหรือเปล่า
อ่าก็คือล็อตล็อตที่แล้วเอามาเทียบกับล็อตนี้ว่าต่างกันไหมเพราะว่าถ้าต่างกันเดี๋ยวลูกค้าจะ
ใช่ค่ะ
complain เราได้
ใช่เราก็ดูในเรื่องของทั้งในส่วนของตัวรสชาตินะคะสีกลิ่นต่างๆนะคะเราก็จะ test เป็นการเบื้องต้นว่าเราผสมดูด้วยตาเปล่าก่อนเนาะสีเป็นยังไงบ้างเทียบกันนะคะแล้วก็ลักษณะผงกระจายตัวเป็นยังไงแล้วก็เอามา test เป็นค่าสีจากเครื่อง
อันนี้อันนี้คือเครื่องอะไร
ว่า เครื่องวัดสีค่ะเราก็จะบอกเป็นค่า
ผมนึกว่าจอยเกม
เราก็จะกดค่ามาค่าก็จะขึ้นมาว่าตัว control ที่เราวัดไว้คือค่าสีเท่าไหร่
ไอ้ที่เขาบอกว่าโอ้โหฟู้ดมันต้องเป๊ะขนาดอย่างนี้มันคือต้องเป๊ะขนาดสีก็ต้องเป็นค่านั้น
สารภาพครับโรงงานผมยังใช้ Pantone อยู่เลยอันนี้มีเครื่องแล้ว
ก็แพน Pantone เราก็มีใช้ค่ะแล้วเราก็เอาตัวนี้มาใช้เพื่อที่จะทำให้ตัวค่าของตัวตัวสินค้าที่เราผลิตมันนิ่งมากขึ้น
เขากำลังทำอะไรครับ
ทำไมเขาไม่ทำประตูใหญ่ๆอะครับ
อันนี้ประตูแมวไม่ใช่ล้อเล่นนะอันนี้เป็นแบบว่าช่องทาง ช่องทางของผลิตภัณฑ์นะ
อ่ะอย่างเงี้ยมองถามจากคนไม่รู้จะทำประตูทั้งทีทำเล็กๆทำไมต้องมานั่งก้มๆแบบนี้ครับ
อ่ะก็มันจะมีเส้นทางเนาะ flow flow ของคนเดินนะคะ flow ของวัตถุดิบ flow ของสินค้า โฟลว์หรือเส้นทางของแต่ละอย่างเนี่ยก็เป็นไปตามมาตรฐาน เวลาคนจะเข้ามาเนี่ยก็ต้องเข้าทางนึงแล้วออกอีกทางนึง
เพื่อให้ลดการปนเปื้อนที่อาจจะเกิดขึ้นได้งั้นก็เลยเอาของส่งมาคนไม่ต้องมาด้วย
แล้วพวกความลีนด้วยก็คือไม่ต้องไปเดินอ้อม
อ่า
อ่าก็คือว่าอ๋อต่อกันนะอาจจะฉันส่งเธอรับนะอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋ออ๋อเออเออใช่ใช่ใช่ ผมเห็นเลยนะทุกโรงงานที่เราไปจะพูดเรื่องคำว่า lean management
อ่า
แสดงว่าคนที่ทำโรงงานทุกคนต้องคิดเรื่องนี้
เล่าให้พี่ต่อฟังงี้พี่ต่อคิดว่าโรงงานอุตสาหกรรมอาหารเครื่องดื่มเนี่ย
ไป
กำไรเนี่ยถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไหม
ต้องถึงดิ
ไม่ถึงส่วนใหญ่ก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเขา improve แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ น่ะเขาคือกำไรจาก ห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นเป็น หกเปอร์เซ็นต์ เลยนะผมถามเป็นความรู้หน่อยครับปีปีหนึ่งรวมมัทฉะรวมชาทุกประเภทแล้ว
ค่ะ
Synova ใช้ใบชาประมาณกี่กิโลครับ
จริงๆเราทำกันได้เป็นร้อยตันนะ
หนึ่งตันทำได้สามหมื่นแก้วร้อยตันก็สามล้านแก้วแต่ก่อนเราพูดถึงสมมตินะขอยกตัวอย่างแบบคาเฟ่อเมซอนขายได้วันละสองแสนสามแสนแก้วเราก็ว้าวแต่พอมันอยู่ในฐานะโรงงานการผลิตอ่ะมันคือเบื้องหลังของแบรนด์กาแฟทั้งประเทศไทยฉะนั้นจริงๆแล้วถ้าตีเป็นเครื่องดื่มที่ Synova ทำปีหนึ่งก็หลักร้อยล้านแก้วได้เลยดิครับ
ก็เดือนหนึ่งก็เป็นล้านแก้วนะคะ เป็นล้านแก้วที่ที่เป็นเครื่องดื่มอยู่ในหลาย ๆ รูปแบบไม่ว่าจะเป็นแบบผลไม้หรือว่าเป็นชา เพราะว่าเราขายทั่วประเทศ แล้วก็มีผู้ประกอบการรายย่อยที่เป็นร้านเขาเองหรือเปิดในบ้านเลยก็มี หรือว่าแบบว่าเปิดในร้านกาแฟในบ้านจนไปถึงที่เป็นเชนใหญ่
อืม
ๆ รวมถึงส่งออกด้วย อันนี้ก็เป็นเครื่อง
เฮ้ย อันนี้อันนี้เริ่มน่าสนใจ
อ่า อันนี้เริ่มไซส์เล็ก
อ๋อไม่เคยเห็นเลยว่ากว่าบรรจุเป็นซองนี้มันจะใช้เครื่องแบบนี้
อ่า
ก็คือมันเริ่มต้นจากจากฟิล์มแบบนี้
อืม
เป็นม้วนลงมา แล้วเขาก็ขึ้นรูปให้มันกลายเป็นหลอดคล้ายๆหลอดกาแฟยาวๆ
อืม
แล้วก็ค่อยๆมาตัดตรงนี้ส่วนผงเนี่ยอยู่ข้างในก็คือพอมันขึ้นรูปปุ๊บผงก็หล่นมาปุ๊บแล้วก็ไปซีลข้างบนอีกทีหนึ่ง
ซึ่งอันนี้ก็
อันนี้อันนี้ไม่ใช่ชาเขียวเมื่อกี้ถูกไหมครับ
อันนี้อันนี้คนละสูตรกันแล้วแต่อันนี้ก็ยังมีมัทฉะอยู่นะมีชาเขียวอยู่ค่ะอันนี้เป็นแนวสุขภาพแล้วค่ะพี่ต่อก็คืออันนี้เป็นแบบว่าโปรไบโอติกแล้วก็มีชาเขียวอยู่ในนี้ด้วยนี่ไงมีคาเตชิน
เวลโลจีนี่นี่เป็น own brand ของพี่มะปรางเองอะครับ
เวลจี ใช่อันนี้เป็น own brand ที่เราเริ่มมาแตะในแนวสุขภาพมากขึ้นค่ะแล้วก็เป็นสินค้าแบบพร้อมชงเสิร์ฟต่อเสิร์ฟตัวนี้ก็จะเป็นแบบว่าโปรไบโอติกซึ่งช่วยในเรื่องของระบบขับถ่ายแล้วก็ภูมิคุ้มกันค่ะพี่ต่ออืม
อ่าอ่างั้นฝากแบรนด์เวลโลจีไปด้วยนะครับของ Synova นี้เป็น own brand กินเวลโลจีเสร็จก็ตามด้วยโทฟุซังนะ
อ่า
โอเคเยี่ยม
ดีเลย
<laughs> ดีต่อดีเลย
ช่วยกันขายของหน่อย อันนี้อะไรครับบ่อปลาตู้ปลา
จะเป็น เครื่องทดสอบ leak test อะค่ะดูว่าซองที่เราบรรจุไปที่เราซีลไปอะค่ะว่ามันรั่วไหมหรือแบบมีรอยรั่วตรงไหนอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะใช้เครื่อง
อืม
leak test นะคะในการทดสอบขึ้นมา
แล้วทำไมมันพองตัวขึ้นมาครับ
ค่ะมันจะมีแรงดันค่ะแล้วถ้ารั่วเขาก็จะมีฟองอากาศปุดๆๆๆขึ้น
ทีนี้ผมขอลองนิสัยไม่ดีอันนี้คือไม่มีรั่วใช่ไหมครับ
ไม่มีค่ะไม่มี
ลองทำให้มันแบบเอาเข็มเจาะรูนึงได้ไหม
ลองให้มันรั่วใช่ไหม
ผมผมผมอยากเห็นตอนมันรั่วจังเลยจะรู้สึกผิดไปไหม เนี่ยเนี่ยมีมีอากาศออกมา
อ่า เออเออใช่ใช่จริงด้วย
ก็ก็ไม่ได้เห็นเป็นเป็นของรั่วนะแต่เห็นเป็นอากาศรั่วออกมา
ถ้าเกิดเราไม่สามารถสั่งทำ เอ็ม โอ คิว ได้จำนวนเยอะๆได้เราซื้อของสำเร็จ Synova แล้วก็ไปผสมสูตรของตัวเองต่อได้เลย
ใช่ค่ะอันนี้ก็เติมนม
หรือจะไม่ผสมสูตรจริงๆก็อร่อยอยู่แล้ว
ไม่ได้
เนี่ยมันจะมีเขียนวิธีการเอาไว้เลยพี่ต่อ เนี่ยทำตามนี้เลย สามสิบถึงสามสิบห้า กรัม เติมนม สองร้อย แค่นั้นแหละ
แล้วเขย่าแล้วก็
เขย่าเขย่าหรือคนก็ได้จบ แล้วก็เติมน้ำแข็งอ่ะ
ซึ่งถ้าร้านไหนอยากจะแบบทำให้เป็นของตัวเองนิดหน่อยก็อาจจะใส่ไปซื้อผงชาเขียวต่างหากมาเพิ่มเข้าไปหรืออาจจะปรับให้มีส่วนของนมมากขึ้นนมน้อยลงก็
ใช
อ่า
ก็จะเป็นสูตรของตัวเองมากขึ้น
่ อยากให้มันขึ้นก็ได้นะ
ฉะนั้นนิสัยที่ผมชอบคำนวณห้าร้อยกรัมแก้วหนึ่งสามสิบห้ากรัมก็ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า แก้ว
ใช่
ร้านกาแฟปกติที่ไม่ได้เป็น specialty นะแก้วหนึ่งต่ำๆก็มีหกสิบได้แต่ถ้าเราไปอยู่ในร้าน
ได้
specialty แก้วละร้อยถ้าต้นทุนสิบห้าบาทขายแก้วละร้อย สิบห้าเปอร์เซ็นต์เอง
อืม
คือบางทีเขาก็ไปทำให้มันดูแพงขึ้น ก็คือเหมือนใส่เขาเรียกว่าวิปโฟมวิปชีสอย่างเงี้ยข้างบน บางทีก็โรยชาเขียวด้านบนเพิ่มนิดนึงก็แพงขึ้น
หรือจะทำเป็นแบบในรูปเลยก็ได้ on top ด้วยไอศครีมชาเขียว
นี่ก็น่ากินดีนะ
แล้วก็ใส่รูปแก้วให้เป็นรูปไวน์ราคามันก็ดูสูงขึ้น
อืมอันนี้ก็เมื่อกี้ที่ออกมาจากเมื่อสักครู่ที่เราเห็นแพ็คกันนะครับถุงใหญ่ๆออกมาตรงนี้โผล่มาตรงนี้แล้วก็จะดูอีกทีนึงอีกรอบนึงว่า
ครับ
label ถูกต้องเหมาะสมทุกอย่างใช้ได้เพื่อจะลงกล่อง
ผมเคยไปเรียนกับพี่มะปางเพราะว่าเราเคยร่วมกันเปิดคอร์สที่สอนการสร้างมูลค่าจากเครื่องดื่มและขนมปรากฏว่าแบบเราไปเอาผง premix อย่างนี้แหละของ Synova กับพวกไซรัป condense มาต้นทุนสมมุติตกแก้วละยี่สิบพี่มะปางสอนแต่งให้กลายเป็นแก้วละร้อยกว่าบาทได้
มันเป็นเรื่อง presentation เนาะคนที่ขายราคาถูก budget เนี่ย
ไม่
มันก็ไม่ผิดนะ
ใช่
ไม่ผิดนะแต่ก็ไม่ผิดเหมือนกันที่เราจะทำ value creation ให้กับ product ของเราให้กับร้านของเราแล้วก็อัพราคาตราบใดก็ตามที่ลูกค้า end customer เนี่ยเขารู้สึกว่ามันคุ้มค่าที่จะจ่าย
แต่ไม่ว่าคุณจะขายราคาถูกหรือราคาสูงสิ่งที่คุณต้องมีคือ character ของตัวเองนี่เรามาเฉพาะโรงงานที่เป็น premix
ใช่แล้ว
แต่พี่มะปางมีโรงงานที่เป็นทั้งขนมเค้กทั้งขนมปังทั้ง
Concentrate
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 แล้วก็ไอศครีม
แค่นึกลายผลิตของ premix นี่ก็ขนาดนี้แล้วอีกส่วนอื่นนี่เยอะมากนี่คือเดาไม่ผิดเป็นห้องสต็อกละ
นี่ใหญ่แล้วนะ
ใช่แล้ว อันนี้ก็คือเป็นการเก็บ เราก็จะเรียกว่า เอฟ จี เนาะ ในภาษาโรงงานเรา เอฟ จี ก็เป็นสินค้าสำเร็จพร้อมขาย ก็จะเป็นห้องแอร์ที่เอาไว้เก็บ
ณวันนี้ผมว่าพี่มะปางขยายลายธุรกิจมาขนาดนี้คงมีความฝันอะไรลึกๆแน่นอนถูกไหมครับความฝันพี่มะปางจริงๆคืออะไรอ่ะ
เราอยากเป็นฐาน อาร์ แอนด์ ดี ให้กับกลุ่มร้านอาหาร ร้านกาแฟ ทั้งหลายให้เขามั่นใจได้ว่าเขาสามารถจะไปทำส่วนของการตลาดของ operation ได้อย่างแข็งแรง แล้วเราก็อยากจะเอาวัตถุดิบดีๆของไทยอ่ะส่งออกไปให้แบรนด์ชั้นนำทั่วโลกด้วยอ่ะพี่ต่อ
ถือว่าจริงๆวันนี้เราทำให้เราได้เห็นว่ากว่าจะมีของมาส่งร้านอาหารมันมีกระบวนการยังไงร้านอาหารเองก็มั่นใจ ก็ฝากทุกคนด้วยว่าใคร ที่อยากเปิดร้านกาแฟ ใครที่เปิดร้านอาหารอยู่แล้วแต่อยากได้ลายของหวานลายเครื่องดื่ม Synova ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่ง ผมว่าต้นทุนอาจจะไม่ได้ต่างจากเราทำเอง แต่เราประหยัดคนประหยัดเวลา เราเอาเวลาตรงนั้นอะไปทำเรื่องอื่นที่เกิดมูลค่ากับธุรกิจ ส่วนเรื่องที่เราไม่ได้เก่งมากให้คนอื่นจัดการเถอะง่ายกว่า ยังไงวันนี้ขอบคุณพี่มะปรางครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณนะครับพี่บาครับ
อ่ะเป็นยังไงพี่นามเราเข้าไปดูโรงงาน Synova กันมา ในมุมมองสำหรับคนที่ทำธุรกิจใกล้เคียงที่สุดแล้ว ตั้งแต่เราทำคลิปมาอันนี้น่าจะถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ใกล้เคียงนะ
เออเออเออใกล้ใกล้มากๆแหละผมเชื่ออย่างนี้ผมเชื่อว่า Synova เองเนี่ยเขามีความสามารถในการสกัดเอา pain point ลูกค้าจนเขาแก้ปัญหาได้ดีชนิดที่ว่าบางทีลูกค้าเองก็ไม่สามารถทำได้ทีนี้ถ้าเพื่อนๆอยากจะเอาความคิดเนี้ยครับไปทำต่อเนี่ยผมมีความเชื่อจริงๆนะว่าคุณต้องพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องแล้วถ้าคุณทำแบบนี้ได้จริงๆเนี่ยลูกค้าจะเดินเข้ามาหาคุณเอง
อืม
นะผมเชื่อแบบนั้นจริงๆแล้วประทับใจเขามาก
จริงๆในฐานะที่รู้จักกับ Synova มาสักพักหนึ่งเพราะมีโอกาสที่เคยถ่ายทำคลิปอะไรให้เขาแล้วก็พาเขาไปเจอผู้ประกอบการ สิ่งที่ชอบกับทีม Synova ไม่ใช่เพราะพี่ปรางนะเขาเรียกว่าอะไรอะ customer centric ป่ะเขาไม่ได้มองตัวเองเป็นที่ตั้งโดยปกติโรงงานที่เราไปเจออะเขาจะพยายามนำเสนอว่าเขาเก่งอะไรและเขาพยายามจะนำเสนอสิ่งนั้นให้ลูกค้าซื้อแต่บางครั้งสิ่งที่เขาอยากขายกับสิ่งที่ลูกค้าอยากได้มันไม่ตรงกันแต่ถ้าได้ตั้งใจฟังสิ่งที่พี่ปรางเขาพูดจริงๆแล้วอ่ะเขาจะพูดเสมอว่าแบบเขาอยากให้ร้านจัดการได้ง่ายขึ้นเขาอยากให้ร้านมีต้นทุนที่ถูกลงเขาอยากให้ร้านไม่เกิดเวสมันก็เลยเป็นกระบวนการการทำงานที่ย้อนกลับมาว่าอ๋อโอเคเขาเลยต้องมีสินค้า เอส เค ยู ที่เยอะแต่เขาจะไปจัดการหลังบ้านที่ทำให้เขาไม่ต้องเกิดสต็อก
พี่ปางเขาฝากของมาให้คนฟัง
อ๋อใช่เขาบอกว่าคือไหนๆก็อุตส่าห์มาโรงงานเขาแล้วเห็นขบวนการถ้าไม่เข้าปากแล้วจะรู้ได้ไงว่ามัทฉะลาเต้อร่อยจะรู้ได้ไงว่าชาพีชดีจะรู้ได้ไงว่าชานมซีลอนเขาดีเอาอย่างนี้แล้วกันพิมพ์กันเข้ามาหน่อยว่าได้อะไรจากคลิปนี้หรือใครทำธุรกิจร้านอะไรอยู่พิมพ์เข้ามาหน่อยสนใจ product ตัวไหนเดี๋ยวทีมงานอาจจะขอเลือกสักเอาสิบคอมเมนต์เลย
อ่า
ถ้าคอมเมนต์ไหนที่ทาง Synova เห็นว่าน่าสนใจหรือเป็นประโยชน์เดี๋ยวเราจะติดต่อไปแล้วส่งตัวอย่างหรือส่งสินค้าไปให้ชิมฟรีๆไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรเอาไปชิมเถอะเมื่อกี้เราบอกแล้วว่าหนึ่งถุงอ่ะ
ห้าร้อยกรัมได้
สิบสี่แก้วนะถ้าเราซื้อแก้วละร้อยนั่นก็พันสี่แล้วนะก็อย่าลืมพิมพ์เข้ามาด้วยนะครับแล้วก็เหมือนเดิมถ้าอยากให้เราสองคนไปโรงงานไหนที่เราพอจะมี connection เราจะไปหามาเราจะพาทุกคนไปกันก็อย่าลืมฝากติดตามช่องต่อเพนกวิน
กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับและอีกอย่างหนึ่ง ผมว่าถ้าใครอยากรู้ความรู้ต่างๆ จริงๆก็เข้าไปดูในช่องเพจต่อเพนกวินได้ทั้งหมดนะครับ เราพยายามจะทำให้มันนี้เป็นเป็น community ที่เผยแพร่ความรู้ให้ทุกคนแหละ แล้วก็ผมเองก็เป็นส่วนหนึ่งของของช่องต่อเพนกวิน โดยความตั้งใจจริงๆ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยในคนไทยเนี่ยมีความรู้กันมากขึ้น พอมีความรู้กันมากขึ้น ก็จะได้มีการตัดสินใจที่ดีขึ้น ไม่ว่าจะตัดสินใจแบบไหนเนี่ยถ้าคุณ based on ความรู้มันก็จะดี
จบดีอีกแล้วครับไปเจอกัน